สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่อำเภอธาตุพนม ก็มากินกาแฟก่อนเลยนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ค่ะ ข้างหลังร้านกาแฟก็จะเป็น เอ่อ รีสอร์ทนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราก็มาซื้อกะละแมของฝากกันนะคะ ของอำเภอธาตุพนม อร่อยมากเลยค่ะ ต่อด้วยมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เฝอค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำซุปเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บมากค่ะ คุณสามีก็ชิมดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะ สามีบอกแซ่บหลาย อร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ นี่ค่ะ ซดน้ำค่ะ บอกซดน้ำนะคะ โอ้ แซ่บแซ่บเยี่ยมค่ะ ค่ะ เราก็เดินทางต่อไปนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าของอำเภอธาตุพนม ตัวธาตุพนมเลยนะคะ เราจะเข้าไปไหว้ธาตุพนมกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ พอเข้ามาในธาตุนะคะ เราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาไหว้ธาตุพนมกันนะคะ ต่อด้วยมากินหมูหันที่แก่งกะเบากันค่ะ หมูหันแก่งกะเบาอร่อยมากค่ะ หนังกรอบ หมูอ่อนๆเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ ต้องมาลองนะคะ เรามาต่อกันที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ ไปรับชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะ สวยงามเหมือนเดินอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ ตรงนี้เป็นลานพญานาคนะคะ ตัวใหญ่สวยมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่ข้างบนวัดก็จะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ ไว้ซื้อน้ำมานั่งดื่ม ดื่มด่ำบรรยากาศบนข้างบนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ติดตามกันได้เลยนะคะ ทางวัดก็จะมีรถรับส่งนะคะ ขึ้นลงค่ะ คนละยี่สิบบาทค่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วกลับบ้านกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ